ใบแดงหน่อยๆ สดเอาก่อนพี่น้อง บ่ อืม สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย อยู่กับเล็กค้อยประดู่พี่น้องพามาโซ้ยไอ้เนื้อเสือย่างแซ่บๆอากาศหนาวพี่น้อง อากาศยังเย็นเลยอยู่โคราชพี่น้อง พี่เนื้อเสือ เสือย่างงาม ย่างงามเลยพี่น้อง มามามา มาเว้าหลายมาโลด มาโซ้ยแซ่บๆนัวๆนำกันพี่น้องย่างเสือแจ่วขมๆไปแล้ว ดีๆคันบ่ขมดีเพิ่ม <coughs> มาบ่เว้าหลายมาซอยนำกันโลด เนื้อเสือย่างเหิมๆเบิ่งฟืดบู๊ บู๊ อื้อหือ อื้อหือ สีไหม บู๊ อันนี้ เนื้อเศษมันเนื้อข้างๆเสือมัน พรีเมียม <coughs> พรีเมียมเบิ่งโลดตอนพรีเมียมบู๊ ตอนงามๆเลย ตอนงามๆเลยซิมก่อนพี่น้อง อืม อืม ข้าวเหนียว เย็นแล้วล่ะ อืม มาเด้อพี่น้องรับชมอยู่จังหวัดใดคอมเมนต์บอกเลย พามาโซ้ยแซ่บๆเสือเหิม เสือเหิมๆ บ่ เนื้อเสือเหิมๆ อืม ใส่กับหัวหอม อืม หอมขนาด ยังหอมเลย สดเอาก่อนพี่น้อง บ่ อืม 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 อย่างแซ่บ อืม <coughs> มึงว่าย่างพรีเมียม เบิ่งข้างในมัน เหิมๆโอ้ยำแบบ อืม พอดี นุ่ม น้ำมันแตกในปากยังแซ่บเลย <coughs> เพื่อพี่เพิ่น อื้อหือ อืม แซ่บไปจั่งไหน หม้องนี้มันนุ่มดีว่ะ เสือสองฝั่งเลย ผ่าครึ่ง อื้อหือ โอ้พรีเมียมเลย ซอยไปพร้อมกินไปพร้อม ย่างใหม่ๆเลยโอ้โห สดแก้ว อืม อืม แซ่บขนาด